สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำอะไรอยู่วะ คำผกาเบิกเนตรสลิ่มคลั่งกะลา ชีวิตพังพินาศ แต่ยังรักระบอบเผด็จการ คำผกาหรือลักขณา ปันวิชัย นักเขียน คอลัมนิสต์ และพิธีกรชื่อดัง เขียนบทความเรื่อง ความเขลาอันเป็นสันดาน มีเนื้อหาดังนี้ ขอทบทวนความผิดพลาดของรัฐบาลไทย ในการรับมือกับการระบาดของโควิด เพื่อสลิ่มทั้งหลายจะได้เลิกอ้างว่าคนที่วิจารณ์รัฐบาลใช้โควิดเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อดิสเครดิตประยุทธ์ จันทร์โอชา หรือดิสเครดิตรัฐบาล บางสลิ่มก็อ้างว่าถ้าไม่ใช่ประยุทธ์ทุกอย่างจะเลวร้ายกว่านี้บางก็อ้างว่าไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึก เปลี่ยนนายกแล้วจะได้ไฟเซอร์มาฉีดให้คนไทยเลยหรือไง อย่าลืมว่าโควิด สิบเก้า เริ่มระบาดตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายๆประเทศในโลกเผชิญวิกฤตโควิดนี้อย่างหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อเมริกา อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอื่นๆพูดง่ายๆไม่มีประเทศไหนไม่บอบช้ำเลย จากการระบาดของโรคอุบัติใหม่นี้ ความบอบช้ำแบ่งออกเป็นสองระดับ หนึ่ง ระดับปัจเจกบุคคลที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักที่ตายจากโควิด สอง ความสูญเสียในระดับสังคมและเศรษฐกิจ อันเกิดจากการล็อกดาวน์ ภาวะที่ไม่สามารถเดินทางระหว่างประเทศได้โดยง่าย ธุรกิจที่เจ็บปวดมากจากการระบาดครั้งนี้ คือธุรกิจการบินอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ ในระหว่างที่ไม่มีวัคซีน หลายประเทศเน้นการจัดการแบบล็อกดาวน์เข้มงวด บางประเทศเช่น สวีเดน ไม่เลือกหนทางการล็อกดาวน์ แต่ปล่อยไหลให้ประชาชนระมัดระวังตัวเอง หวังให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ สองแนวทางนี้มีราคาที่ต้องจ่ายต่างกันประเทศที่เลือกการล็อกดาวน์เข้มงวด ยอมจ่ายค่าชดเชยรายได้ให้แก่อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบยอมแบกภาระค่าใช้จ่ายแทนเจ้าของกิจการ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะการเลิกจ้าง เช่น ร้านอาหาร ภัตตาคารที่ต้องปิดร้านจากมาตรการล็อกดาวน์ ยังจ่ายเงินเดือนพนักงานเต็มจำนวน โดยที่ไม่ต้องมาทำงาน ธุรกิจขนาดเล็กได้รับความช่วยเหลือทั้งเงินให้เปล่า และเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย การพักชำระหนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข จนกว่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติทั้งหมดนี้รัฐบาลยอมจ่ายเพื่อรักษาเศรษฐกิจของประเทศ รักษาอัตราการจ้างงาน และลดความสูญเสียจากการที่มีคนตกงาน และสุดท้ายเจ้าของกิจการสูญเสียต้นทุนในการพัฒนาแรงงานเหล่านี้ขึ้นมาโดยเปล่าประโยชน์ หากปล่อยให้พวกเขาสูญเสียงานที่เคยมีอยู่เดิมไป ส่วนประเทศอย่างสวีเดนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าสถานะทางการเงินของรัฐบาลไม่อาจแบกรับภาระค่าใช้จ่ายจากการล็อกดาวน์ได้เลือกที่จะไม่ปิดเมืองประชาชนเฝ้าระวังตัวเองทรัพยากรทางสาธารณสุขเก็บไว้สำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องใช้จริงๆใครไม่อยากป่วยไม่อยากตายก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันความบอบช้ำทางเศรษฐกิจของปัจเจกบุคคลแทบไม่ได้รับผลกระทบเพราะเป็นประเทศที่ระบบสวัสดิการดีอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับความจริงว่าอัตราผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาเลือกแล้วว่าจะเอาอย่างนี้อธิบายที่มาที่ไปของการตัดสินใจได้ว่าทำไมถึงเลือกทางนี้ ส่วนในรายละเอียดแต่ละประเทศก็มีวิธีการบริหารจัดการแตกต่างกันออกไปอีกบางประเทศเน้นการปูพรมตรวจ ตรวจง่าย ตรวจฟรี ตรวจสม่ำเสมอ หลังจากได้เรียนรู้ว่าคนติดเชื้อโควิดส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการ หรืออาการไม่หนัก การตรวจให้เยอะให้บ่อย ลดการระบาด เพราะทำให้คนที่รู้ตัวว่ามีเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ จะได้มีโอกาสได้แยกตัวเองออกมาจากคนอื่นขณะเดียวกันก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลให้เป็นภาระของสาธารณสุข แยกตัวกักตัวครบกำหนดก็ตรวจซ้ำๆอีกจนแน่ใจ จากนั้นก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ ประเทศที่จัดการแบบนี้ก็ไม่มีใครตระหนกกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้น และจำนวนผู้ติดเชื้อนอกจากจะไม่ใช่ความล้มเหลวของรัฐบาลแล้วยังถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่สามารถปูพรมตรวจคนได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แน่นอนว่าคนที่ต้องแยกตัวและกักตัวย่อมได้รับการดูแลเรื่องรายได้ที่หายไปและอื่นๆทั้งทางตรงและทางอ้อมจากระบบสวัสดิการหรือประกันสังคมที่มีอยู่แล้วในทุกแนวทางของการรับมือกับโควิดนี้ไม่มีทางไหนดีไร้ที่ติทุกรัฐบาลทุกประเทศก็โดนกลด่าถูกวิจารณ์จากประชาชนและสื่อมวลชนในประเทศกันทั้งนั้นแต่ทั้งหมดนี้มันก็อธิบายที่มาที่ไปได้และถ้าจะมีคนไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยต่างจากประเทศไทยของเราที่แต่ละมาตรการที่ออกมาเหมือนคนทำงานไปรายชั่วโมงไม่คิดหน้าไม่คิดหลังคิดบนฐานของการจัดงานอีเวนต์นิทรรศการเน้นการเอาใจนายพุ่งเป้าไปที่การตำหนิประชาชนและคิดว่าการตั้งคณะกรรมการเยอะๆแปลว่าการทำงานหนักและเอาใจใส่ช่วงปีแรกของโควิดประเทศไทยที่พบผู้ติดเชื้อโควิดน้อยมากกลับเลือกวิธีล็อกดาวน์ทันทีในขณะที่เลือกวิธีการล็อกดาวน์ออกพรกฉุกเฉินรัฐบาลกลับไม่มีมาตรการรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจเลยแม้แต่น้อยร้านอาหารร้านนวดสถานบันเทิงคนทำงานกลางคืนตั้งแต่คนครัวเด็กล้างจานนักร้องเด็กเสิร์ฟนักดนตรีได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กพยายามตะเกียกตะกายเอาตัวรอดทุกวิถีทางเรียกได้ว่าบอบช้ำกันแสนสาหัสและอาจกล่าวได้ว่าผู้คนเผชิญกับภาวะยากจนเฉียบพลันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสิ่งที่รัฐบาลควรทำอย่างยิ่งตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่ได้ทำคือ หนึ่ง การชดเชยรายได้แบบถ้วนหน้าผ่านเช็คเงินสดไม่ต้องพิสูจน์ความจนไม่ต้องพิสูจน์ผลกระทบหรือความยากลำบากใดๆเพราะมันคือการยิงกระสุนทีเดียวได้นกสองตัวคือสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจะช่วยให้เขาไม่ต้องเผชิญกับภาวะความยากจนเฉียบพลันและผลอีกทางหนึ่งห่วงโซ่การบริโภคภายในไม่ชะงักงันเศรษฐกิจไม่ชะลอตัวจนเกินไปเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและกลางที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทำให้พวกเขารักษาการจ้างงานเอาไว้ได้และเมื่อประเทศกลับสู่ภาวะปกติธุรกิจเหล่านี้จะกลายเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจได้ทันที สอง การวางแผนการจัดหาวัคซีนที่หลากหลายเพื่อกระจายความเสี่ยงและแผนการฉีดวัคซีนให้ประชาชนอย่างครบถ้วนโดยเร็วเพื่อผลแห่งการเปิดประเทศให้กลับมาหารายได้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นสองอย่างที่รัฐบาลไทยไม่ได้ทำก่อนที่โลกนี้จะมีวัคซีนแม้ประเทศไทยจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดน้อยแต่ความเสียหายทางเศรษฐกิจของเรากลับหนักหนาสาหัสไม่นับการต่ออายุพรกฉุกเฉินไปเรื่อยๆซึ่งนั่นแปลว่าราคาที่เราต้องจ่ายคือราคาของความเป็นประชาธิปไตยในสังคมที่ตกต่ำลงไปจากที่ต่ำอยู่แล้วและด้วยราคาของความพังพินาศทางเศรษฐกิจและความอ่อนแอของการเมืองประชาธิปไตยผลลัพธ์ที่ได้มากลับไม่ใช่ประสิทธิภาพของการควบคุมโรคระบาดตรงกันข้ามในขณะที่หลายประเทศในโลกเริ่มโยนหน้ากากทิ้งเริ่มจัดการแข่งขันกีฬาเริ่มจัดคอนเสิร์ตและจัดการฉีดวัคซีนให้พลเมืองของเขาอย่างครบถ้วนสิ่งที่ประเทศไทยเจอกลับเป็นการระบาดระลอกใหม่ใหม่กว่าและใหม่ได้อีกพร้อมๆกับความสับสนเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนความไม่ไว้วางใจของประชาชนต่อวัคซีนที่รัฐจัดหาให้และยอดคนตายจากโควิดที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและสัมพันธ์กับประสิทธิภาพของการบริหารจัดการทรัพยากรทางสาธารณสุขมากกว่าตายจากความร้ายแรงของเชื้อโรคด้วยตัวมันเองนี่คือความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของรัฐบาลนี้ที่มีครม.ก็เหมือนไม่มีณวันนี้ทีมเศรษฐกิจก็ยังมางุมมะงาราพร่ำพูดแต่ว่ากำลังทำแผนฟื้นฟูเยียวยาแก้ไขปัญหาให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบชวนให้คิดว่าแล้วที่นั่งนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ผ่านมาทำอะไรอยู่วะ แล้วก็มีนายกที่ทำงานในเวลาราชการบริหารประเทศเหมือนเด็กเรียนหนังสือตามตารางสอนและสนุกกับการเอาตัวเองไปนั่งหัวโต๊ะบริหารทุกเรื่องราวกับเป็นคนทำงานเป็นอยู่คนเดียวในประเทศแล้วดันคิดว่าการไปนั่งประชุมประชุมประชุมจบลงด้วยการเคาะมาตรการ หนึ่ง สอง สาม ออกมาตามที่หน่วยงานราชการชงให้โดยไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรนักนอกจากคิดว่าคือผลงานชิ้นโบแดงไปเสียทุกสิ่งอัน จากนั้นก็บอกตัวเองว่าความเละตุ้มเป๊ะของประเทศไทยเกิดจากโง่เขลาของประชาชนที่ไม่เชื่อฟังไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล การมีผู้นำโง่ไม่ใช่เรื่องแย่แต่การมีผู้นำที่โง่ที่ไม่รู้ตัวว่าโง่นั้นแย่มากและแย่ในระดับหายนะของประเทศชาติและประชาชนเพราะผู้นำที่โง่และไม่รู้ตัวว่าโง่นั้นเป็นผู้นำขึ้นมาได้จากการจี้ปล้นเอาอำนาจของประชาชนไปเป็นอำนาจของตนเองและมีพวกพ้องคอยป้อยอให้หลงผิดคิดว่าตนนั้นไม่โง่เพื่อพวกพ้องจะได้อาศัยหากินเก็บผลประโยชน์จากการให้คนโง่แต่คิดว่าตัวเองฉลาดนั่งเมืองต่อไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เห็นความไร้น้ำยาของรัฐบาลและนั่งด่านอนด่ามาโดยตลอดเมื่อได้รับผลกระทบอย่างน้อยเราก็รู้ว่าชีวิตเราจะดีขึ้นหากเรามีโอกาสได้เลือกผู้นำประเทศได้ตามสิทธิทางการเมืองของเราในฐานะเจ้าของอำนาจแต่สำหรับสลิ่มที่ได้รับผลกระทบชีวิตพังพินาศตกงานกิจการเจ๊งแต่ก็ยังรักระบอบเผด็จการอยู่นั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับพวกเขาที่ชีวิตจะต้องพังพินาศไปโดยไม่มีแม้แต่โอกาสจะรู้ว่าหายนะในชีวิตนั้นมันเกิดจากความเขลาในระดับที่ลึกถึงขั้นเป็นสันดานของตนเองความเขลานั้นไม่น่ากลัวแต่ความเขลาที่กลายเป็นสันดานนั้นมันเหมาะสมกับคำว่าน่าเวทนาเพียงคำเดียวเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ